หนาวๆแบบนี้มีอะไรฝากถึงผู้สาวไหม
โอ้ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มี หนาวๆแบบนี้มีอะไรฝากถึงผู้สาวไหม
มีผัวใหม่แล้ว
เฮ้ย
เขามีผัวใหม่แล้ว
ยักษ์มีอะไรฝากถึงน้องอีฟไหม
ไม่มีครับ
หนาวๆแบบเนี้ย ไม่มี
ครับ ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่มี เจมส์
ไม่มีครับ
ฝากอะไรถึงสาวเชียงรายไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
สรุปว่าได้ไปไหมเชียงราย
ยังไม่ได้ไป
อ๋อ รถไฟล่ม
ใช่ครับ
เลิศ มีอะไรฝากถึงสาวๆไหมเนี่ย
มีอะไรฝากถึงน้อง
สี
ครับ
มีอะไรฝากถึงสาวๆไหมหนาวๆอย่างเงี้ย
อาบน้ำหน่อยครับ
อาบน้ำหน่อยเดี๋ยว
ครับ
ฝากอะไรถึงน้องปูไหม
ไม่มีครับ
น้องปูนะ
ไม่มีแฟนครับ
ไม่ใช่น้องแพรนะ อ้าวราม
ครับ
ฝากอะไรน้องเชียร์ไหม
ผมพลาดดีๆครับ
ออกมาดีๆยิ้มพล
น้องแพรน้องแพร
โอ้ยหนาวแล้ว
ฮะ
รู้จักอาบน้ำด้วยนะครับ
เออ ยง
ครับ
ฝากอะไรถึงสาวกาฬสินธุ์ไหมเนี่ย
อาบน้ำด้วยครับ
ฮะ
อาบน้ำด้วยครับ
เออ นี่ครับ เฮ้ย เหลือฟุกนี่ ฝากอะไรถึงผู้สาวไหม
ไม่มีครับ เพราะว่าเขาพูดหมดครับ
เพชร วิ่ง วิ่ง วิ่ง
ฝากอะไรถึงลูกไหมครับพี่เพชร
ฝากอะไรถึงลูกไหม มีเมียแล้ว
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
หนาวยัง เออ